สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ นับจำเดิมแต่วันเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัยวันนี้ตรงกับ สุรทินวันพฤหัสบดี ที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมแต่วันเป็นที่ เสด็จดับขันธปรินิพพาน มีนัยยะอันท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับและรับรู้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จิรัปปวาสิง ปุริสัง ทุระโต โสทะมาคตัง ญาติ มิตาสุหัจฉาจะ อภินันทติ อาคตัง ตเถวะกตปุญญังปิ อัสมาโลกา ปรังคตัง ปัญญานิปฏิคันหันติ ปิยังญาติวะอาคตัน ติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาใน นันทิยวัตถุกถาพรรณนาว่าด้วยเรื่องของนายนันทิยะ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาเพิ่มกุศลบุญญาราศี ของบรรดาคณะเจ้าภาพญาติสนิทมิตรสหายที่ได้ ร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้ได้จัดงานทำบุญฉลองอัฐิทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วนะมีคุณพ่อเดชจำเนียรกูลเป็นต้น จะได้ชี้แจงแสดงธรรมตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มานั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้ หรือแม้แต่อยู่ภายในหมู่บ้านนะที่ได้ยินเสียง นะที่ได้รับฟัง นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะเคยบริจาคทรัพย์สินเงินทอง หรือของมีค่าต่างๆในการ ถวายแก่สงฆ์ เพื่อนำสิ่งเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถาวรวัตถุสร้างสิ่งของสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างวิหารต่างๆเราก็จะได้ยกเรื่องของ เศรษฐีผู้หนึ่งในเมืองพาราณสีนะที่เคย สร้าง ศาลาสร้างวิหารถวายแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขหรือเป็นประธานในสมัยพุทธกาลนั่นเอง ในตอนที่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะท่านประทับอยู่ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะเพื่อถ้ากล่าวถึงความสำคัญตรงนั้นก็คือเป็นสถานที่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรม นะแสดงธรรมครั้งแรกหลังจากการตรัสรู้ ในส่วนของ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ได้ปรารภหรือได้กล่าวถึงเรื่องของนาย นันทิยะหรือนันทิยะเศรษฐี หรือนันทิยะมานพหรือชายหนุ่มที่ชื่อนันทิยะนั้น ซึ่งนะเป็นบุตรของเศรษฐีในเมืองพาราณสี นะตอนเป็นหนุ่มนะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะให้แต่งงาน มานพก็ยังไม่อยากแต่งแต่ว่าออกอุบายว่าถ้า ผู้หญิงที่จะมาเป็น ภรรยาของตนจะมาเป็นลูกสะใภ้ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จะต้อง ดูแลพ่อแม่จะต้องดูแลอุปถากพ่อแม่จะต้องเป็นผู้ที่นับถือใน พระสงฆ์องค์เจ้าโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นประธาน ถึงจะยอมตกลง หลังจากที่ มานพนันทิยะหรือชายหนุ่มนันทิยะนั้นได้แต่งงานก็อาศัยอยู่กินกับภรรยา ซึ่ง หลังจากที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ล้มหายตายจากไป นันทิยะก็ได้เป็นเศรษฐีนะ ในเมืองพาราณสี ซึ่งนันทิยะ นะเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจะชอบนะทำบุญสุนทรทานไม่ว่าจะเป็นการ สร้างโบสถ์นะสร้างวิหารต่างๆ สร้างศาลาหรือแม้แต่ศาลาจัตุรมุขนะที่ เป็นศาลาสี่หน้าสี่ด้าน นันทิยะนะก็จะเป็นผู้สร้างถวาย ในขณะที่ได้ถวาย นะตอนถวายได้หลั่งน้ำทักษิโณทก ใส่พระหัตถ์หรือใส่มือของพระพุทธเจ้าก็คือหลั่งน้ำหรือการกรวดน้ำนั่นเอง นะซึ่งกรวดน้ำนะก็จะกล่าวใน โอกาสถัดไปว่ากรวดน้ำอย่างไรบ้างแต่วันนี้จะกล่าวถึงนายนันทิยะ พอได้หลั่งน้ำทักษิโณทก หรือกรวดน้ำใส่มือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรากฏว่าได้เกิด วิมาน นะอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการพื้นที่ พื้นที่วิมานหรือที่ตรงนั้นนะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสองโยชน์ สูงหนึ่งร้อยโยชน์ นะหนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกกิโลนะโยมลองคำนวณคูณเอาเองนะโยมว่าจะกว้างจะสูงขนาดไหน ซึ่ง หลังจากนั้นในวันหนึ่ง ได้มีพระมหาเถระรูปหนึ่งก็คือพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่ง พระเถระรูปนี้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในเป็นผู้เลิศในด้านของการมีฤทธิ์เดชวันหนึ่งได้ เหาะขึ้นไปยัง เทวโลกไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะได้ไปเห็นเหล่า เทพพระบุตรเทพพระธิดาได้เห็นวิมานหลังหนึ่ง นะที่ประกอบไปด้วยแก้วเจ็ดประการหรือแม้แต่นะมีความ จุด นะศูนย์กลางสิบสองโยชน์สูงหนึ่งร้อยโยชน์ เต็มไปด้วยเหล่าเทพบุตร เทพพระธิดา พระมหาโมคคัลลานะเกิดความสงสัยว่าวิมานนี้นะเป็นของใคร เหล่าเทพบุตรก็บอกว่าเป็นของนันทิยมานพที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์ หลังจากนั้น นะพระมหาโมคคัลลานะก็พิจารณาว่า นะได้ฟังก็เห็น นางเทพอักษรก็ได้ถาม นางเทพอักษรเราได้สนทนากับนางเทพอักษรเหล่านั้นนางฟ้าหรือเทพธิดาว่า เราเทพธิดาก็บอกให้พระมหาโมคคัลลานะได้ไปบอกแก่ นันทิย มานพ ว่าเหล่าเทพบุตรเทพธิดาได้รออยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะมีวิมานอยู่ให้บอกว่าใน ส่วนของอัตภาพหรือความเป็นมนุษย์เปรียบเสมือน ถาดดิน นะ อัตภาพที่เป็นเหล่าเทพบุตรเทพธิดาเปรียบเสมือนถาดทองคำ หลังจากนั้นพระมหาโมคคัลลานะ นะก็ได้กลับมาสู่ โลกมนุษย์ได้เข้าไปยังป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน นะป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นะป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นั้น ก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถาม ถึงว่า ทำไม นันทิยมานพยังอยู่บนโลกมนุษย์แต่มีวิมานเกิดขึ้นอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รอนันทิยะอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ท่านไปเห็นแล้วไม่ใช่หรือ พระองค์ก็ทรงเปรียบ ตรัสบอกว่าพระมหาโมคคัลลานะไปเห็นด้วยตนเองแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสนะ ว่า นะ เปรียบเสมือนนะบุคคลที่ทำบุญทำกุศลไว้นะเปรียบเสมือน บุคคลที่ นะเดินทางไปที่อื่น แล้วบรรดาญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ที่บ้าน รอต้อนรับ เมื่อญาติสนิทมิตรสหายที่ไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างหมู่บ้านต่างๆกลับมาก็รอต้อนรับด้วยความยินดี เรา บรรดาเทพพระบุตร เทพพระธิดาเหล่านั้นก็เช่นเดียวกันก็รอต้อนรับนันทิยะด้วยการเตรียม บรรดาเครื่องบรรณาการของต้อนรับ ต่างๆไว้รอต้อนรับนันทิยะอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยได้ตรัสบทสุภาษิต บทพุทธสุภาษิตที่อาตมายกขึ้นเบื้องต้นนั่นเองที่ว่า จิรับปวาสิงปุริสัง ทุระโตโสทมาคตัง ยาติมิตตาสุหัชชาจะ อภินันทติอาคตังตเทวะกตปุญญังปิ อัสมาโลกา ปรังคตังปัญ ปุญญานิปฏิคันหันติ ปิยังยาติวะอาคตัง ซึ่งมีความหมายว่า ญาติมิตรและคนมีใจดีทั้งหลาย เห็นบุรุษผู้ไปต่างถิ่นมานาน มาแล้วแต่ที่ไกลด้วยความสวัสดีย่อมยินดียิ่งฉันใด บุญทั้งหลายก็ย่อมต้อนรับ แม้บุคคลผู้ทำบุญ ไว้ ซึ่งไปจากโลกนี้สู่โลกหน้า ดุจพวกญาติมิตร เห็นญาติที่รักมาแล้วรอต้อนรับอยู่ฉะนั้น อันนี้ก็คือในเรื่องของ นันทิยมานพที่เคยที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ แม้แต่ยังอยู่ในโลก นะวิมานก็ผุดขึ้นอยู่บนสวรรค์รอต้อนรับ อันนี้ที่อาตมายกมาให้ญาติโยมได้รับฟัง เพราะว่าเวลาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ทำบุญทำกุศล นะทำบุญทำทานต่างๆนะ ทำบุญทำกุศลต่างๆให้ นะได้ตั้งใจนะทำบุญต้องอธิษฐานทำทานตั้งความปรารถนา ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในสมัยพุทธกาล แต่เรื่องราวต่างๆนะซึ่งอาตมาก็จะยกใน งานถัดไปหรือโอกาสต่างๆที่มีโอกาสในการแสดงธรรม ซึ่งเรื่องนี้นะก็ให้ญาติโยมได้นำไปคิดไปพิจารณา นะไปไตร่ตรองแล้วนำไปประพฤติไปปฏิบัติสิ่งไหนที่พอจะนำไปปฏิบัติได้ ก็นำไปประพฤติไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเองและผู้อื่น วันนี้นะที่อาตมาภาพ นะได้ยกสุภาษิตได้ยกเรื่องราวให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะได้สดับรับฟังในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุข สิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผ่องภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการ ดังชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พอสมสมัยได้เวลาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้